สวัสดีกราบสวัสดี เพื่อนเพื่อนพี่พี่ เพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆคุณย่าคุณตาคุณอาทุกคนที่รับชมอยู่นะขณะหน้าจอนี้ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนองานที่ผมทำขึ้นมาเอง ชื่อว่าไปบราซิลกันเถอะ มีอะไรนั้นไปติดตามชมได้เลยครับ ก็ พอผมทำงานไตเติ้ลไปเสร็จแล้วนะครับ ก่อนอื่นทุกคนก็ต้องไปเตรียมของหาเป้าหมายที่เราจะไป แล้วก็ไปจองตั๋วนะครับ พอ แล้วก็ขึ้นเครื่องบินไปตามประเทศของเขา แล้วก็ผมก็ได้ไป จองที่พักก่อน แล้วก็ไปดูบอลโลก ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมคิดขึ้นมาเอง ตามจินตนาการของผมนะครับ แล้วผมก็ไปกิน อาหารขึ้นชื่อของประเทศบราซิล แล้วก็ไปเที่ยวรูปปั้นริโอเดจาเนโร แล้วก็ไป ขึ้นเครื่องกลับประเทศไทยนะครับ ขอ จบการเสนอเพียงเท่านี้ขอรับ